กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมต้อนรับด้วยแล้วกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของน้องลิซ่าใน IG แล้วกันนะครับ โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อถามอีกครับว่า น้องลิซ่าจะโดนดราม่าไหมรูปล่าสุดใน IG เห็นมีแต่คนบอกให้ลบรูปเกิดอะไรขึ้น ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่งได้ตอบกลับว่า ต้องแยกให้ออกระหว่าง Capture Appropriation กับ Capture Application ให้ออกก่อนครับ ประเด็นคือ Capture Appropriation คือการเอาปมด้อยของวัฒนธรรม นั้นมาแต่งเลียนแบบโดยไม่ให้ความสำคัญ หรือเอามาล้อเลียน เช่นทำผมทรงนี้แล้วทำเรื่องแย่ๆ เพื่อโยงว่าคนทำผมทรงนี้ชอบทำเรื่องแย่ๆ สกปรกและไม่น่าคบหา ซึ่งเมื่อก่อนมันมีประเด็นเหล่านี้จริงๆทำให้เกิดการสั่งห้ามทำทรงผมนี้ แต่สิ่งที่น้องลิซ่าทำเขาเรียกว่า Capture Application คือการที่เราเห็นว่าสิ่งที่เป็นวัฒนธรรม ที่แม้จะไม่ใช่วัฒนธรรมดั้งเดิมของเรา แต่เราชื่นชอบมองมันทางบวก แล้วเอามาปรับใช้ ซึ่งการนำวัฒนธรรมของชาติอื่นมาปรับใช้ นั่นคือพื้นฐานของวัฒนธรรมไทยแท้เลย เพราะไทยเป็นเมืองท่ามาตั้งแต่อยุธยาทำให้เปิดรับวัฒนธรรมต่างชาติอยู่เสมอ จากนั้นนำมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับบ้านเรา ไม่ว่าจะเรื่องการแต่งตัวอาหารภาษา ดังนั้นสิ่งที่น้องลิซ่าทำไปไม่ใช่การดูถูก หรือพยายามเอาวัฒนธรรมคนอื่นมาหาประโยชน์ หรือดูถูก แต่เป็นการเห็นความสำคัญของวัฒนธรรมต่างชาติ แล้วนำมาปรับใช้ในทางบวกทำให้คนผิวดำส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องมาด่าหรืออะไร คนที่ด่ามีแค่2พวกครับ 1. อิจฉา 2. รู้ไม่จริง แต่อยากแสดงความอวดรู้ มันก็เท่านี้แหละ ถ้าเจ้าของวัฒนธรรมเขาไม่ได้รู้สึกแย่ การที่คนที่ไม่ได้เป็นเจ้าของวัฒนธรรม ดันมาตัดสินโดยใช้มุมมองที่รู้ไม่รอบด้านเนี่ย มันไม่ใช่ประเด็นที่ต้องไปสนใจเลย รูปนี้เผลอๆผมว่าจะทะลุ6ล้าน รูปแรกเอา รอดูได้เลยไม่เกิน3วัน ความคิดเห็นที่2นะครับผม ไม่ใช่แฟนคลับน้องลิซ่า แต่พอดีไปเจอมา ในฐานะที่อยู่อเมริกามา10 ปี ในฐานะที่อยู่อเมริกามา10 ปี มีเพื่อนทุกสีผิว ทรงนี้ก็ไม่จำกัด คนดำที่ส่วนใหญ่โคตรจะใครทำอะไรนิดหน่อย ก็ว่าเขาเหยียด เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรถ้าคนสีผิวอื่นจะทำทรงนี้ แต่สภาพผมคนขาวเอเชีย หรือฮิสแปนิกนี้ไม่เหมาะกับทรงนี้ เลยไม่ค่อยมีใครทำกัน เพื่อนเราคนเวียดนามเอเชียหัวดำยังเพิ่งทำ cornrows มา เมื่อวันชาติอเมริกานี้เลย แถมคนที่ถักให้คือเพื่อนผิวดำที่ทำงานด้วยกันอีกต่างหาก ความคิดเห็นที่3นะครับผม เห็นแล้วปวดหัวแทนน้อง โยงไปเรื่องเหยียดวัฒนธรรมนู่น ทำผมเปียนี่เหยียดวัฒนธรรมตรงไหน เราเห็นทั้งฝรั่งผิวขาว ทั้งเอเชียทำทรงแนวๆนี้กันเกลอที่ตรอกข้าวสารเขายังมีรับถักผมทรงนี้เลย แล้วไม่ใช่อะไรเวลาดู reaction ที่เขาเป็นคนผิวสี ทั้งหญิงทั้งชาย ไม่เห็นมีใครว่าน้องสักคน งงใจกับคนพวกนี้จริงๆ อีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม ไอ้ประเด็นนี้เห็นมีตั้งแต่ Cuties Love ออกใหม่ๆแล้ว แล้วจนตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นไหม ไม่แน่นอน เพราะขนาดคนผิวสีจริงๆ เขายังไม่มีปัญหา ผมจำได้ว่าเคยเข้าไปดู Cuties Love Reaction ใน YouTube ช่องหนึ่ง ในช่องคอมเมนต์มีผู้ชายคนหนึ่งพยายามที่จะเล่นประเด็นนี้ แล้วมีผู้หญิงผิวสีคนหนึ่งเข้ามาตอบว่า ตัวเขาเองไม่เห็นจะรู้สึกบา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 เหมือนที่ผู้ชายคนนั้นบอก แถมบอกว่าคนที่พยายามสร้างเรื่องเรื่องนี้ขึ้นมา ก็มีแต่พวกผิวขาวและเอเชียนี่แหละ ลองไปหาใน YouTube ดูครับ ช่องที่เป็นคนผิวสี Reaction เพลง Cuties Love นี่เยอะมากๆนะ แล้วก็ยังชอบลิซ่าอีกด้วย เอาจริงๆมันไม่ได้มีอะไรเลย ตัวลิซ่าเองน่าจะรู้ดราม่าตั้งแต่หลังปล่อย MV แล้ว แต่น้องเลือกที่จะลง ตอนนั้นดราม่าหนักมาก ยิ่งด้อมอินเตอร์ข้างบ้านนี่โถมเป็นว่าเล่น เหมือนจุดประเด็นไม่ติดก็จบกันไป ครั้งนี้ก็เหมือนกันจุดประเด็นใหม่ แล้วก็จุดแบบวนลูปเดิมๆ ไปต่อที่ด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม อ่านดูแล้วตลกดีเหมือนกันนะ ทรงผมก็อยู่ใน MV แล้ว MV ก็ถูกเผยแพร่ออกไปทั่วโลก ไม่เห็นมีใครจะดราม่าอะไรเลย แต่พอเป็นลิซ่าเอารูปลง IG เท่านั้นแหละ ถึงรีบบอกให้ลบ ทำไมไม่บอกตั้งแต่ YG เอา MV ลงแล้ว ทำไมเพิ่งมาดราม่าตอนนี้ คนผิวสีไม่มีปัญหาอะไรเลยด้วยซ้ำ คำแอนตี้แรงมากว่างานจัด ผมเปียมันมีอยู่ในประวัติศาสตร์ไทยอยู่แล้ว เป็น1 ใน 4ทรงผมยอดนิยมสมัยเด็กโบราณ คนดราม่าก็โยงเรื่องทรงผมกับคนผิวดำ คนผิวดำก็งงๆดราม่าทำไมไม่ได้สนใจ ดูเป็นประเด็นอะไร ไปต่อที่ด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับ คนผิวสีเองยังไม่สนใจอะไรเลย จะชมเชยด้วยซ้ำ มีแต่จุดๆๆไปเม้น แต่เราว่าสุดท้ายน้องลิสคงลบไปเพื่อความสบายใจของคนบางกลุ่ม ตั้งแต่ที่ต่างชาติ React KTL ไม่เห็นมีใครดราม่าสักคนก็ไม่รู้สินะ แปลกดีที่ผมทรงนี้มันเป็นประเด็นขึ้นมา แล้วทำไมฝรั่งผมทองตาสีฟ้า เขาถึงไม่โวยวาย เวลาที่คนเอเชียหรือแม้แต่คนผิวสี กัดสีผมทำสีบลอนด์นะฮะ ใส่คอนแทคเลนส์ตาสีฟ้า หรือพยายามทำให้สีผิวขาวขึ้น ส่วนมากก็พวกแอนตี้เอามาเป็นประเด็นสวนสนุกแถวบ้านเราก็มีถักเปียแบบนี้ไว้บริการ ก็คนขาวคนเอเชียถักกันเยอะไป ไม่เห็นมีใคร offended คนจะหาเรื่องหาว่าก็ได้ตลอดนั่นแหละ อีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลย ยิ่งเป็นแบบนี้รู้เลยว่าลาลิสาเป็นที่สนใจขนาดทรงผมยังมีประเด็น แปลว่าปังสุดๆ ยิ่งโดนจับตาจากแอนตี้แปลว่าน้องเริ่มโดดเด่น จนแอนตี้อยู่นิ่งไม่ได้ ถือว่ามาถูกทางยิ่งเจิม ยิ่งปัง น่ารัก มีข่าวด้านลบอดีตขุดไปก็ไม่เจออะไร แอนตี้ทำลายจุดแข็งน้องไม่ได้หรอกนะฮะ ไร้สาระสุดๆ คนที่น่าจะเกี่ยวข้องไม่มีปัญหา แต่คนที่มีปัญหาคือคนที่อิจฉาทั้งนั้น ปล่อยผ่านน้องไม่ได้ทำผิดกฎหมาย หรือทำผิดสัญญาการค้าใดๆ ปล่อยให้เป็นบาปบุญของกุศลไปเลยนะฮะ อีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม ประเด็นคือคนผิวดำควรจะต้องเป็นคนก่อดราม่า แต่ดราม่าไม่ได้เกิดจากคนผิวดำ แฟนคลับและคนผิวดำรวมถึงคนทั่วไป ไม่ได้มีปัญหากับผมลิซ่า แต่ผู้ที่มีปัญหาคือไม่ได้รับผลกระทบทางวัฒนธรรม หรือแม้แต่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำนะฮะ อีกด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม ผมว่ามันจะเกี่ยวกับที่อีกวงที่เพิ่ง come แล้ว มีทรงนี้อยู่ในเพลงแล้ว น้องปล่อยภาพเซตนี้ออกมา ถามว่าน้องมีสิทธิไหม แน่นอนอยู่แล้ว เปิดตัวก่อนย่อมได้เปรียบ แต่มันก็เลยส่งผลให้มีแอนตี้จำลองหาเรื่องเล่น หมายเหตุน่าอาจจะนะ แต่พยายามคิดหลายๆทาง มองอีกแง่หนึ่งมันแสดงให้เห็นว่าน้องแมสมากๆแล้วนะครับ ดังของจริงเลย ดังจนมีคนจำนวนมากที่จับตามองอยู่ตลอด แล้วในหมู่คนจำนวนมากก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่คอยจ้องจับผิดอยู่ตลอดเวลาด้วย ความดังกับแอนตี้นี่เป็นของคู่กันเลย มีคนดังคนไหนบ้างที่ไม่เจอเรื่องพวกนี้ พวกแอนตี้นี่ยิ่งทำไม่ดีกับน้องมาเท่าไหร่ เหมือนเป็นการจุดกระแสให้ลิสดังมากยิ่งขึ้นเท่านั้น อีกหน่อยคงได้อกแตกตายกันบ้างแหละ ฮ่าฮ่าเพราะนี่เป็นแค่การเริ่มต้นของน้องเท่านั้น อีกหน่อยถ้าน้องไปยืนอยู่บนยอดเขาแล้ว เสียงโหยหวนของพวกแอนตี้ข้างล่างก็จะไม่มีผลอะไรกับน้องเลย อีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม เหยียดไม่เหยียดมันต้องดูที่เจตนาครับ ที่น้องเอามาใช้มันคือแฟชั่น เอามาทำให้ดูเท่ดูเก๋ มันคือการยกย่องด้วยซ้ำ และน้องก็แต่งตอนท่อนแรปซึ่งเป็นวัฒนธรรมคนผิวสี ยิ่งเป็นการยกย่องขึ้นไปอีก ถ้าน้องถักเปียแล้วเข้าฉากฆาตกรรมก็ว่าไปอย่าง และแฟชั่นของลิซ่ามันก็ล้ำ ความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม ผมแกะผมจุกผมเปีย เด็กไทยต้องตัดและไว้กันมาตั้งแต่เด็กสมัยอยุธยานู่นแล้ว เพราะพวกอินเดียจีนฝรั่งโปรตุเกสญี่ปุ่น อพยพเข้ามาตั้งแต่สมัยพระนารายณ์มหาราชแล้ว ประเทศเราเป็นเมืองท่าเรือการรับวัฒนธรรมจากทั่วโลกย่อมไม่น่าแปลกใจอะไร ที่น่าแปลกก็คือพวกที่ยึดโยงเอาวัฒนธรรมที่มีอยู่ทั่วโลกมาเป็นของตัวเองต่างหาก คือพวกเห็นแก่ตัว และบอกผมเปียเอามาจากคนผิวสีตลกโคตรๆจีนผมทรงเมนจูถักเปีย อินเดียแดงถักผมเปีย ชนเผ่ายิปซีและอีกสารพัดชนเผ่าของเจงกิสข่าน ในทะเลทรายก็ถักผมเปีย เผ่าอบอริจินในออสเตรเลียก็ถักผมเปีย แล้ว IG List ทำไมจะต้องไปลบภาพตามแอนตี้มันสั่ง เราไม่สามารถเอาใจคนบนโลกทุกคนได้ทั้งหมดหรอกนะ ต่อให้ลบภาพไปเดี๋ยวมันก็ไปหาเรื่องอื่นๆมาด่าอยู่ดีนะฮะ เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากๆนะฮะ อีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม เอาจริงๆ เรื่องนี้ก็มีประเด็นตั้งแต่ MV ออกแล้วไลฟ์รีกันไปหลักหมื่น แฟนน้องบางส่วนระดมส่งเมลหา YG ด้วยซ้ำ แต่ผ่านไปเรื่องเงียบดราม่าก็เงียบ ตอนนั้นตามดราม่านี้อยู่ทำเอาหมดอารมณ์ปั่นวิวไปช่วงหนึ่งเลย เรื่องไร้สาระของคนเรามันไม่เท่ากันหรอก คนผิวสีบางคนที่ไม่โอเคมันก็มี แต่นี่ดีใจที่ผิวสีบางคนก็ปกป้องน้อง ตอนแรกว่าลิสรู้คงรีบลบแต่ไปไปมามาคนผิวสีมาปกป้องน้องเยอะขึ้น เริ่มคิดว่าถ้าลิสลบจะกลายเป็นยิ่ง confirm ว่าผิดหรือเปล่านะฮะ ก็เป็นยังไงบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ละกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ